พาไปดูบรรยากาศกันนะคะ ดูสถานการณ์กันโอ้โห
โอ้โฮ แรงมาก
คือมันซัดมาแบบนี้เลยคุณผู้ชมคะ นี่คือบ้านพักรีสอร์ทในอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
น้ำทะเลเนี่ยซัดพังเสียหายไปสี่หลัง พนักงานรีสอร์ทกับชาวบ้านบอกว่า มาทั้งลมทั้งฝนแรงมากอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อคืนนี้จนถึงช่วงเช้าที่สุราษฎร์ธานีฝนตกหนักและคลื่นลมแรงค่ะ จนเกิดภาวะคลื่นซัดฝั่ง และน้ำทะเลหนุนสูงตลอดแนวชายฝั่งของจังหวัด ก็มีรายงานผลกระทบเกิดขึ้นในหลายอำเภอเลยนะคะ ทั้งที่ท่าชนะ ไชยา ท่าฉาง กาญจนดิษฐ์ ดอนสัก และอำเภอเกาะพะงัน เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสำรวจความเสียหายอยู่ค่ะ
ค่ะ โดยในพื้นที่ตำบลชนคราม อำเภอดอนสัก ชาวบ้านต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าหนักที่สุดในรอบ สิบ ปีเนี่ยค่ะ สิบ ปีเพิ่งเคยพบเคยเจอ แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณตีสี่ ยังไม่ตื่นกันเลยนะคะ ทำให้ชาวบ้านเขาบอกเก็บของไม่ทัน มีบ้านเสียหายไปอย่างน้อย สี่ หลัง ขณะที่ร้านอาหารริมทะเลค่ะ ก็มีอย่างน้อย สาม แห่งที่ได้รับผลกระทบ บางร้านเนี่ยค่ะคุณผู้ชม เกือบทั้งหลังอ่ะเสียหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถนนก็ถูกคลื่นซัดเอาทรายแล้วก็เศษไม้ขึ้นมาทับถม ทางอบต.ชนครามก็ต้องใช้รถไถเล็กมาช่วยเคลียร์เส้นทางให้กับชาวบ้านได้สัญจรกันค่ะ นายกอบต.บอกว่ารอบนี้คลื่นหนักกว่าปี ห้าสี่ ซึ่งใช้โมเดลในตอนนั้นก็คือทำเขื่อนทิ้งหิน ก็สามารถป้องกันชุมชนมาได้ตลอดนะคะ แต่ว่าปีนี้น้ำแล้วก็ลมมันแรงมากกว่าปกติ มาในลักษณะของ Storm Surge นะคะ Storm Surge นะคะคุณผู้ชมหมายถึงว่าปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุนสูงผิดปกตินะคะ ซึ่งเกิดจากผลกระทบของพายุ ดังนั้นพอเกิด Storm Surge ก็คือลมจะแรงแล้วก็ความกดอากาศจะต่ำมาก พอความกดอากาศต่ำปุ๊บ ลมแรงอีก มันก็จะดันน้ำทะเลเข้าสู่ชายฝั่งค่ะ ทำให้น้ำมันไปซัดแล้วก็ท่วมชายฝั่งอย่างรุนแรงนะคะ ยิ่งชายฝั่งจุดไหนที่มันมีความลาดเอียงนะคะ คุณผู้ชมลองนึกภาพดู มันจะยิ่งซัดแรงมากขึ้น ซึ่งจะเพิ่มความรุนแรงของ Storm Surge หรือว่าคลื่นที่ซัดขึ้นฝั่งได้ ดังนั้นนะคะ พอเขื่อนเริ่มทรุดปุ๊บ ทำให้น้ำทะเลทะลักเข้าพื้นที่ค่ะ แล้วก็เป็นจุดเปราะบาง มีการกัดเซาะรุนแรงที่สุดในไทย แล้ววันนี้นะคะ การแก้ไขเบื้องต้น จะทำกระสอบทรายกันคลื่นชั่วคราวไปก่อน แต่ว่าระยะยาว อันนี้คงจะต้องไปประสานหน่วยงานข้างนอกเข้ามาช่วยเหลือซ่อมแซมเขื่อนเพิ่มเติมนะคะ ไปฟังเสียงนายกอบต.กันหน่อยค่ะ
เพราะพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่เปราะบางนะครับและเป็นพื้นที่กัดเซาะชายฝั่งระดับรุนแรงนะครับ ตอนนี้มันเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งทำให้คลื่นลมมันแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการเสียหายตลอดในแนวชายฝั่งของตำบลชนครามนะครับหมู่ที่หนึ่งนะครับ
ครับ ตอนนี้เราดูแล้วว่าคลื่นเก่านี่ไอไอตัวเขื่อนหินทิ้งกันคลื่นนี่ มันเอาไม่อยู่แล้ว
ก็ไม่อยู่ครับตอนนี้เริ่มไม่อยู่เดี๋ยวเราจะดำเนินการในการเอานำกระสอบทรายนะครับเพราะว่า มากั้นบริเวณแนวน้ำที่จะข้ามไปนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้จะหนักกว่านี้อีกนะครับ
อืมเห็นลมแรงมากเลยเนาะต้นไม้นี่คือไหวเอ็นตลอดเลยนะคะอย่างที่บอกว่าเขื่อนหินทิ้งที่เคยทำไว้เนี่ยมันกันทรายกันคลื่นปากแม่น้ำแต่ตอนนี้กันไม่ได้แล้วนะคะผู้ว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีกำชับทุกหน่วยงานเลยค่ะให้เข้าพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนแล้วก็แจ้งด้วยนะคะว่าเรือเล็กเนี่ยงดออกจากฝั่งถ้าฝ่าฝืนจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดส่วนเรือโดยสารขนาดใหญ่ก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังและให้เจ้าหน้าที่ติดตามสถานการณ์คลื่นลมแรงอย่างใกล้ชิดต่อไปอีก
ค่ะ
สองถึงสาม วันจนกว่าจะคลี่คลายและล่าสุดค่ะผู้ประกอบการเรือเร็วนำเที่ยวและเรือเฟอร์รี่ประกาศงดเดินเรือแล้วนี่นะคะประกาศให้ทราบโดยทั่วกันเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงจริงๆที่นักท่องเที่ยวก็ยังไปกันอยู่เนาะ
ใช่ แต่ว่าด้วยความที่มีปัจจัยของกระแสลมนะคะ แล้วก็คลื่นลมแรง จุดที่มีฝนตกเนี่ยคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรเลยนะคะ ดังนั้นก็เลยต้องประกาศงดเดินเรือนะคะ เพื่อความปลอดภัย มาดูสภาพบ้านหลังหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่ในตำบลท่าพญา อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่บ้านหลังนี้กำลังเตรียมงานบำเพ็ญกุศลศพ แต่คุณผู้ชมดูระดับน้ำกับจุดที่ตั้งโลงศพนะคะ คือเหมือนเกือบจะขึ้นถึงโลงแล้วอะ
ค่ะ
ดังนั้นญาติๆก็เลยตัดสินใจบอกว่าไม่ได้ละ แล้วเนี่ยค่ะ น้ำมันก็ซัดเข้ามาเรื่อยๆ กลัวว่าเดี๋ยวน้ำมันจะสูงขึ้นอีกนะคะ ก็เลยระดมเคลื่อนย้ายโลงศพไปยังที่ปลอดภัย ก็เป็นการช่วยกันระหว่างญาติๆกับชาวบ้านด้วย ในพื้นที่หาดบัวแก้วนะคะ อำเภอท่าศาลา จุดนี้อยู่ในสภาพวิกฤตเหมือนกัน คลื่นลมแรงกัดเซาะริมหาดเกือบถึงบันไดที่พักเลยนะคะเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมดูตลิ่งถูกกัดเซาะนะคะ ดินทรายถล่มลงไปในทะเลอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นหน้าผาแบบที่เห็นประมาณ สามถึงสี่ เมตรเลยความสูง ต้นไม้ล้มระเนระนาดนะคะ ชาวบ้านบอกว่าในช่วงระยะเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง คลื่นกัดเซาะเข้ามาถึง ยี่สิบ เมตร แล้วก็เป็นห่วงนี่อีกนิดเดียวเห็นไหมคะ
อืม
จากโครงสร้างของอาคารกับจุดเนี้ย แล้วยิ่งเป็นดินทรายด้วย น่ากลัวมาก คือต้องอพยพออกเลยไม่กล้าอยู่นะคะ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยนะคะโดยพรุ่งนี้ค่ะสถานการณ์คาดว่าน่าจะรุนแรงมากขึ้นกว่าวันนี้ เนื่องจากว่าเป็นวันแรม สิบห้า พระจันทร์เต็มดวง น้ำก็จะสูงขึ้นอีก ชาวบ้านนำเรือประมงเล็กเข้าฝั่งเพื่อหนีคลื่นแล้วเพื่อความปลอดภัยนะคะ ขณะที่สถานการณ์ภาพรวมในจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้ ประสบภาวะน้ำทะเลหนุนสูง แล้วก็คลื่นลมรุนแรงใน สี่ อำเภอ มีทั้งอำเภอสีชน ท่าศาลา ปากพนัง และอำเภอหัวไทรค่ะความสูงของคลื่นสูงกว่า สาม เมตรด้วยกัน แล้วก็ซัดเข้าฝั่งอย่างต่อเนื่อง ทำให้ชุมชนชายฝั่งโดยเฉพาะพื้นที่ใกล้ปากน้ำ มีน้ำทะเลหนุนเข้าท่วมสูง สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ไปดูที่สงขลากันบ้างค่ะสำหรับที่สงขลาชุมชนชาวเลในพื้นที่ตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลา มีบ้านประมาณสิบหลังที่อยู่ติดริมทะเล ถูกคลื่นซัดนะคะ ขึ้นมาถึงตัวบ้านเลยคุณผู้ชมคะ แล้วบางหลังเนี่ยคลื่นเริ่มเซาะดินหลังบ้าน จนคนในบ้านบอกไม่กล้าอยู่แล้วอ่ะกลัวไม่ปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
บางหลังกระเบื้องหลังคาถูกลมพัดปลิวนะคะ เพราะว่าลมแรงมากจริงๆ ชาวบ้านบอกความในใจเลยว่าถ้าคลื่นซัดพังเนี่ยไม่รู้จะไปอยู่ไหนเลยนะคะ แล้วก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูแลแก้ปัญหาระยะยาวให้หน่อย อยากให้สร้างเขื่อนกันคลื่นค่ะ โดยปลัดอำเภอเมืองสงขลาได้ไปติดตามสถานการณ์แล้วก็รายงานให้ทางจังหวัดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้เข้าไปช่วยเหลือเฉพาะหน้าอย่างเร่งด่วนก่อนแล้ว แล้วไม่ใช่แค่พื้นที่นี้เท่านั้นนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากคลื่นแรง มี หก อำเภอด้วยกันค่ะ ทั้งอำเภอเมืองสงขลา ระโนด สทิงพระ สิงหานคร จะนะ และอำเภอเทพาคือที่อยู่แนวชายฝั่งทะเลอ่าวไทยเนี่ยเจอกับสภาพคลื่นลมแรง ชาวประมงพื้นบ้านต้องหยุดออกเรือชั่วคราวเลยค่ะ
ค่ะ ส่วนภาคใต้ตอนบนอย่างจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คลื่นลมในทะเลอ่าวไทยก็มีกำลังแรงเหมือนกันนะคะ โดยตลอดแนวชายหาดกว่า สองร้อย กิโลเมตร ตั้งแต่อำเภอหัวหินไปถึงอำเภอบางสะพานน้อย มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร นี่เจ้าหน้าที่เอาธงแดงไปปักเลยนะ ห้ามนักท่องเที่ยวลงชายหาดนะคะ ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดอันตรายได้ ซึ่งมีคลื่นเนี่ยสูงพัดเข้าฝั่งนะคะ โดยเฉพาะบริเวณชายหาดปราณบุรีตลอดแนว คลื่นลมแรงค่ะน้ำทะเลเป็นสีขุ่นคล้ำ สภาพอากาศก็ค่อนข้างปิดนะคะ บรรดาโรงแรมผู้ประกอบการชายหาดขึ้นธงแดง แล้วนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็พักผ่อนอยู่ในที่พัก บางส่วนออกมาถ่ายภาพทะเลเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่านานๆจะเจอคลื่นสูงแบบนี้นะคะ ร้านอาหารบริเวณแนวชายหาดต้องปิดให้บริการชั่วคราวเพราะว่ามันเปียกค่ะ นั่งทานไม่ได้เลยนะคะ ขณะที่บริเวณคลองปราณบุรี ชาวประมงชายฝั่ง เขาก็เอาเรือจำนวนมากรวมถึงเรือพาณิชย์เอามาจอดกันไว้นะคะ หลบคลื่นเพื่อความปลอดภัย ขณะที่ฝั่งอันดามันอย่างกระบี่ เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปปักธงแดงเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ อย่างอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี นี่ค่ะ ช่วยกันปักธงแดงตลอดแนวชายหาดเกาะไผ่ ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ ปักสูงเลยนะ ให้เห็นเด่นๆกันเลยว่าอย่าลงไปเล่นน้ำเด็ดขาดนะคะ
ค่ะ เอาให้เห็นเลย
ห้ามนักท่องเที่ยวลงไปเด็ดขาดอันตรายมากๆนะคะ แล้วก็ห้ามเรือนำเที่ยวเข้าพื้นที่ชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย เนื่องจากว่าทะเลมีคลื่นลมแรงต่อเนื่อง แล้วก็จัดกำลังเจ้าหน้าที่ค่ะ มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตเรือตรวจการเตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือ ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์คลื่นลมแรงพัดเรือล่มกลางทะเลในพื้นที่ ก็จะได้เข้าช่วยได้อย่างทันท่วงทีนะคะ
ค่ะ
ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกได้ประกาศเตือนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้แล้วก็ทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง และคลื่นลมกำลังแรงไปจนถึงวันที่ สิบสาม มกราคมนี้ค่ะ
ช่วงนี้ใครไปเที่ยวทะเลต้องดูธงแดงให้ดีๆระมัดระวังด้วยเพราะว่าคลื่นลมแรงแบบนี้ไม่ควรจะลงไปเล่นน้ำนะคะ
อืม